นี่คือห้องพักที่เราจะมาพักกันคืนนี้นะครับ ชื่อว่า Relax Home นะครับ อยู่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุ่งนา ธรรมชาติ สายลมเย็นสบาย บรรยากาศชนบท แล้วก็ห้องพักเพื่อนบ้านเรานะครับ บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องข้างในกัน ในห้องจะมีห้องสำหรับแช่อ่างจากุชชี่โดยเฉพาะนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆที่ชอบแช่น้ำเล่น ว้าว ห้องหนึ่งเต็มๆเลย ห้องน้ำจะแยกอีกต่างหากอีกนะครับผม แล้วก็ที่นอน
ที่นอนสวยมากเลย
ประมาณนี้ เขาทำเป็นรูปหงส์เนาะ
หงส์สวย
บรรยากาศข้างในห้องจะเป็นประมาณนี้นะครับ เช้ามาไอตัวเล็กก็แช่อ่างจากุชชี่เลย พี่สาวไม่มาด้วย คลองอ่างไปเต็มๆคนเดียว สนุกไหม
สนุก